พุทธวจนะ หลักในการใช้จ่ายทรัพย์ คหบดี อริยสาวกนั้น ใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้ มาด้วยความเพียร เป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาด้วยธรรม เพื่อกระทำในหน้าที่สี่ประการ สี่ประการอย่างใดเล่า สี่ประการในกรณีนี้ คือ หนึ่ง อริยสาวกนั้น ใช้โภคทรัพย์ อันตนหาได้มา ด้วยชอบธรรม ในการเลี้ยงตน ให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารตน ให้อยู่เป็นสุข ด้วยถูกต้อง ในการเลี้ยงมารดาและบิดาให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารท่านทั้งสองให้อยู่เป็นสุข ด้วยถูกต้อง ในการเลี้ยงบุตร ภรรยา ทาสและกรรมกรชายหญิง ให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารให้อยู่กันอย่างเป็นสุขด้วยถูกต้อง ในการเลี้ยงมิตรอำมาตย์ให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารให้อยู่เป็นสุขด้วย นี่เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่หนึ่ง อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้วด้วยชอบด้วยเหตุผล อายตนะโส คหบดีข้ออื่นยังมีอีก สอง อริยสาวกนั้น ใช้โภคทรัพย์ อันตนหาได้มา ด้วยชอบธรรม ในการปิดกั้น อันตรายทั้งหลาย ทำตนให้สวัสดี จากอันตรายทั้งหลาย ที่เกิดจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร หรือจากทายาทที่ไม่เป็นที่รักนั้นๆนี้ เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สองอันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้ว ด้วยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก สาม อริยสาวกนั้น ใช้โภคทรัพย์ อันตนหาได้มา โดยชอบธรรม ในการกระทำพลีกรรมห้าประการ คือ สงเคราะห์ญาติ ญาติพลี สงเคราะห์แขก อติถิพลี สงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้ว บุพเปตพลี ช่วยชาติ ราชพลี บูชาเทวดา เทวตาพลี นี่เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สาม อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้ว โดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก สี่ อริยสาวกนั้น ใช้โภคทรัพย์อันตนหามาได้ โดยชอบธรรม ในการตั้งไว้ ซึ่งทักษิณา อุทิศแก่ สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้งดเว้นแล้วจากความประมาทมัวเมา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติ และโสรัจจะ ผู้ฝึกฝน ทำความสงบ ทำความดับเย็น แก่ตนเอง อันเป็นทักษิณาทาน ที่มีผลเลิศ ในเบื้องต้น เป็นฝ่ายดี มีสุข เป็นผลตอบแทน เป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สี่ อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้ว โดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี อริยสาวกนั้น ย่อมใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มา ด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมา ด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เพื่อกระทำในหน้าที่ สี่ประการเหล่านี้